Preview. Preview. Preview.
ฮัลโหลสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในรถนะฮะพี่ครับสวัสดีกล้อง
สวัสดีครับ ใช่เหรอ
พี่
เดี๋ยวนะทุกคนปรับเบาะอยู่
นะครับผมสวัสดีนะฮะตอนนี้ก็แม็กนะครับแม็กแม็กเอ่อแม็กนั่นแหละครับผมไม่มีแม็กอะไรเลย
ครับ
แล้วก็อยู่กับนี่นะฮะบอลนะครับ
ครับผม
แล้วก็พี่ยังเติร์กนะฮะ
ครับสวัสดีครับผม
แล้วก็เอ่อคอมนะครับแล้วก็น้องเบิร์ดนะฮะนี่น้องเบิร์ด
วันนี้รับหน้าที่เป็นคนขับรถตำแหน่งผู้บริหาร
ใช่วันนี้เป็นเรากำลังพาผู้บริหารไปเที่ยวนะครับแล้วก็ เราจะไปร้านบุฟเฟ่ต์เรียกว่าเป็นร้าน ร้านลับ แถว พระรามหกนะครับร้านลับแถวพระรามหก
ใช่
เดี๋ยวร้านว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่า วันนี้เราขโมยรถมาหรือเปล่า
ขโมยเรียกว่าขโมย
<laughs> นะครับไม่ได้ขโมยพี่แจ็คเขาให้ไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเขาจะตามมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านที่เรากำลังจะไปเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ
เดี๋ยวดูเป็นกำลังใจกับพวกเรานะครับ
นี่นะฮะ
เนี่ย ถามหาหลายคนมากเลยนะครับ
นี่ ยังไงพี่เติร์ก
อยู่กับทุกคนเลย
ครับก็
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงตอนนี้
รู้สึกตอนนี้ก็รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้นั่งรถคันนี้แล้วก็
เออยังไงครับ
ได้พาไปกินเนี่ยรู้สึกว่า
ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า <laughs> รสชาติอาหารจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
อ่ะอ่ะ
รสชาติอาหารในรถคันนี้เหรอ
รถคันนี้รสชาติอาหาร
<laughs>
ที่จะไปกินนะครับใช่
อ๋อโอเค
อ่าถามความรู้สึกหน่อยครับว่า
แต่รู้สึกว่ารถคันนี้ที่ได้นั่งนี่ถือว่า
อ่ะยังไงครับ
สบายไหม
สบายมากๆเลยแล้วก็ระบบต่างๆนี่ถือว่าทันสมัยมาก
คือทริปนี้ พี่ไม่ใส่ใจอะไรเลยพี่ใส่ใจรถอย่างเดียว
ๆมันรถแล้วเพราะว่านั่งได้นั่งครั้งแรก
เรื่องกินเรื่องกินเอาไว้ก่อน
อ๋อได้นั่งครั้งแรก
ครั้งแรกด้วยอะไร
อ๋อถ้างั้นเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกครั้งแรกที่ได้นั่งรถคันนี้นะฮะ
ถ้าได้ครั้งแรกก็รู้สึกว่ามันรถ
เรียนขั้นเป็นบอส
เออ
คันนี้มันนั่งสบายจริงๆนะครับแล้ว
มันเป็นลุคผู้บริหารเนาะถ้านั่งคือทุกอย่างมันบังคับให้เราอยู่ในลุคผู้บริหาร
ถูกต้องถูกต้องเลยครับแล้วปุ่มบังคับอะไรที่มันก็ง่ายๆมากเลยนะครับ
ใช่ไหม โอ้ยแสบตาเลยว่ะ <laughs> ดีแล้วดีแล้ว
มันมีปุ่มอะไรปรับเบาะอะไรง่ายๆมากเลย
ง่ายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าเบิร์ดครับรู้สึกยังไงฮะ
อ่า
เอาวันนี้ก่อนนะครับ
สวัสดีครับผม
ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นนิดหนึ่งนะแบบไม่เคยนั่งรถแบบนี้
อ๋อไม่เคยนั่งรถอย่างนี้
แล้วก็มันก็รู้สึกดูหรูมากเลยนะครับ
ครับผม
อ่า
รู้สึกเกร็งๆนิดหนึ่งเวลานั่งครับก็
นิดนึง
ก็รู้ก็รู้สึกดีนะครับที่แบบได้นั่งรถ
ใช่ไหม
เออเออยกแขนแล้วยกแขนแล้ว
ผู้หัวหน้าเราก็รถเป็นหัวหน้าเราอย่างเงี้ยแบบดีใจ
เออ <laughs> นะครับผม
เออน้ำตาไหลนิดหน่อยนะครับรับบทเป็นนางเอกนะครับรับบทเป็นพี่
ครับ
ขอบคุณมากนะฮะ
แอฟทักษะออนนะครับ
ใช่ครับ
บอลรู้สึกยังไงที่ได้ขับรถคันนี้ฮะ
อ่านะครับ
ก็รู้สึกชินแล้วครับ
ชินแล้ว <laughs> ขับเยอะกว่ารถตัวเองอีก นะครับผมความรู้สึกยังไงบ้างฮะได้นั่งรถคันนี้
รู้สึกว่าเกรงเกรงเกรงแล้วก็ขามันเป็นตะคริว
มึงจะเก่งอะไรมึงนั่งทุกวัน
ตอนนี้รับบทเป็นคนเกรงนะครับ
นะครับผม
two thousand years later.
สวัสดีนะครับ สวัสดีกันอีกรอบนะฮะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะฮะ อยู่กับเบิร์ดอยู่กับพี่เติร์กนะฮะ แล้วก็คอมอยู่ตรงนู้น
แล้ววันนี้นะครับ
คอมไลฟ์วิดีโออยู่นะฮะตอนนี้ นะครับ เราถึงหน้าร้านแล้วตอนนี้นะฮะ ก็ Sea Breeze นะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูอ่าไปดูป้ายร้าน นะครับ นี่ แต่มันจะกลับด้านนะ ก็ ก็คิดกันแหละว่าอันนี้มันคือ Sea Breeze นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปถ่ายบรรยากาศร้านให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็ไปทานด้วยกันนะครับ กินด้วยกัน พี่เติร์กลองพูด เชิญชวนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะพี่
เออ今私たち
อ่าอ่า
ついて
อ่า
อ่า次は
อ่า
食べることが
ความหมายดีนะเนี่ย
食べる
ความหมายดีนะ
食べることはじゃあ
อ่า
อ่า食べてみましょう
อ่า
そして美味しいかどうか私伝え
ก็คือในนี้ขายโออิชิ
ไม่อ่าโออิชิก็ใช่ไงเราจะบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวจะอร่อยไหมก็เดี๋ยวจะมาบอกอีกที
นะครับผมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศร้านกันนะฮะ ตัดไปเลยปึ๊บ
พี่แจ๊คก็ตามไปหาน้องๆนะคะ ที่งานเทกระจาดนะคะ งานเทกระจาด นะคะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลรามานะคะ แต่ตอนนี้อีกสองนาทีเราถึงแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตามมาดูนะคะ ไลฟ์พร้อมกันนะคะ ลูกบ่าวพี่แจ๊คกำลังจัดกุ้งหอยปูปลานะคะ เออ นี่แหละนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะคะ อ่ะใกล้แล้วนะเพื่อนๆจ๋า
พี่เตอร์รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าตอนนี้อาหารคือที่เห็นคืออาหารมันร้อนเป็นโต๊ะเลยก็ถือว่า แทบจะอดใจไม่ไหวผมก็หิวด้วยนะครับ
หิวใช่ไหม
แล้วอาหารแต่ละอย่างนี่คือมันน่ากินมากๆเลยครับ คิดว่า เป็นอาหารที่เป็นที่น่าจะอร่อยอร่อยแน่นอนนะครับ
ชื่อร้านอะไรนะแม็ก
ซีบีเป็นร้านเป็นบุฟเฟ่ด้วยนะครับ ก็คือสั่งได้ตลอดนะครับ คือยังไง
ให้ดูเมนูนะครับ ให้ดูเมนูให้ดูเมนู อ่านี่นะครับนี่จะเป็นเมนูนะครับ ก็มีเยอะแยะเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ได้สั่ง ก่อนที่จะเข้าร้านคือสั่งไว้ล่วงหน้าแล้ว
สั่งไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับแล้วก็ มาถึงก็กินได้เลยแต่ว่ามาตรการโควิดต่างๆนานาเขาก็มีแบบว่า
คัดกรองใช่
อ๋อ
<laughs>
เรามีสแกนอุณหภูมิก่อนเข้ามานะครับ
ใช่
เรียบร้อย
แล้วก็มีบริการเด็กเอ็นนะครับ
มีเด็กเอ็นมีเด็กเอ็น
อ่า
ครับก็เดี๋ยวเขาก็จะมาชงโค้กให้
ใช่ แต่แต่ได้ยินว่าพี่เติร์ก
ตัวเหนียวยังตัวเหนียวยัง
พี่เติร์กพี่เติร์กกับดิวไว้แล้ว
เหนียวเหนียวแล้ว
ตัวเหนียวแล้ว
ไอ้ครับ
ดิวไว้แล้วใช่ไหมพี่
ดิวไว้แล้วครับผมตัวเหนียวเดี๋ยวรอรอสักพักหนึ่ง
ก็คือว่าเดี๋ยวจะมี vlog ต่อจากกินอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวพาพี่เติร์ก
ใช่
ภาคพิเศษภาคพิเศษ
เอาละครับผมอันนี้ก็พี่เติร์กนะฮะกำลังจะลองทานนะฮะ เดี๋ยวขอดูหอยแครงหน่อยครับพี่
หอยแครงใช่ไหมครับ
เดี๋ยวพี่เติร์กหยิบออกมาจากอันนี้เลยจานนะฮะก็จะมาใน ลักษณะนี้นะฮะ
อันนี้จะเป็นหอยแครงนะครับเดี๋ยวผมจะ
แทงให้ดูเลยพี่
แทงนะครับเลือกอันตัวชิ้นนี้นะครับผม
เออ พี่ลองให้ดูหน่อย พี่พี่ก่อน นะฮะ
ผมจะผมจะ ให้ดูนะ
ใช่เดี๋ยวเราดูความสดของร้านนี้นะฮะดูหอยเขานะครับผม
นี่นะครับผม โหฉ่ำมากเลยนะครับ
ฉ่ำๆนะฮะฉ่ำนะฮะ
นี่ครับนี่นะครับ
เราใช้คำว่าฉ่ำกับหอยได้ใช่ไหม
ฉ่ำ ใช่ใช่ได้ได้ครับผม
เพราะว่ามันก็มีน้ำอ่ะเนาะ
มีน้ำเหมือนกันนะครับแล้วน้ำคือมันน่ากินนะครับเห็นไหมครับ
โอเค นะครับ
นี่ครับ
พี่เติ๊กลอง ก่อนได้ไหม
ความ
เลยเหรอครับ
ใช่เราลองชิมดูก่อนแบบว่าดูก่อน ไม่แค่นิ้วเดี๋ยวก็เป็นโควิดหรอก ให้แค่หอย
หอยเนี่ยนะครับ
แบบที่พี่ถนัดนั่นแหละเออ
ความความเหมือนพี่ให้กี่เปอร์เซ็นต์
นะฮะเรียกก่อนเรียกก่อนเออพี่เร็วกว่านี้
ไอตัวเองก็เนี่ย
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
ผู้กำกับผู้กำกับ
เออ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 นะฮะเป็นยังไง
พี่ว่าติดธุระ
โอเคไหม
รสชาติ นุ่มมากเลยครับ
หน้าพี่อีมากเลย
อร่อยอร่อยครับผมมันคือไม่ได้กินแบบนี้มานานมากๆ
อ๋อไม่ได้กินมานานมากแล้วตื้นตันเลย
ใช่ครับอาหาร แล้วรสชาติคือแบบ หอยแครงนั่นแหละ
ก็คือหอยนั่นแหละอันนี้คือหอยแท้ๆหอยอะเหรอ
แต่คือไม่ผมไม่ได้กินนานแล้วมันเชื่อ หอย <laughs> หอยแครงนะครับผม
แล้วได้บ้างไหม
เมื่อกี้เพิ่งอะไรมาเองครับหนึ่งครั้ง
นะครับผม
ปกติผมกินเลยครับผม
บักกะมันก็ได้กินเลย
ใช่
ไม่รอไม่รอเสียเวลา
เพราะว่ามันก็กินเลยดีกว่ารสชาติมันก็อร่อยกว่าอยู่แล้ว
นะครับผม เออเออนะฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปกินต่อนะครับ
เงยรถตู้ฉันอยู่นี่อีดอกกูนั่งแท็กซี่มา อืม นี่ นี่รถตู้ฉันอยู่นี่ นี่ขนมอ่ามีปลา อีดอกมีปลา ขนมเค้ก ขนมเค้กเอาฟรีขนมโอเค อืม อร่อยไหมคะ happy ไหม ไม่ต้องกิไม่ต้องซีเรียสนะคะเพราะว่าของเรา กินได้เต็มที่นะคะเพราะว่า กูเห็นแล้วกูอยากกูผักกูกินเมื่อคืนโต๊ะนี้แหละ <laughs> โต๊ะมึง โต๊ะเดียวกับกูเลยอีดอก ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหาร Sea Breeze ซีฟู้ดนะคะ วันนี้เป็นงานเทกระจาดนะคะสำหรับน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นพวกกุ้งนะคะ เอ้ยพวกปูพวกกุ้ง พวกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะ ห้าเก้าเก้า ฟรีน้ำดื่มทุกชนิดนะคะ น้ำสไปซ์น้ำโค้กทุกอย่างนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อ อะไรนะ มีเค้กนะคะ มีเค้กแล้วก็มีไอศครีมอยู่ตรงนี้นะคะ ฟรีนะคะ เด็กๆเขาเคยมาที่นี่บ่อยแล้วนะคะ ก็เคยมากันบ่อยแล้วนะคะ ก็พ่อพี่ก็เคยมา พี่ดุลก็เคยมานะคะ แล้วก็ เด็กๆ enjoy กับตรงนี้มากกว่านะคะ เพราะว่าพี่ไม่อยากให้ให้เด็กอะไปนั่งกินข้าวที่ร้านอาหารที่มันเป็นอากาศปิดนะคะ เพราะว่าพี่กลัวเขาติดโควิดกันนะคะ พี่ก็เลยอยาก save save ความปลอดภัยนะคะ ก็คือพี่อะ พี่อยากจะให้เขาอะ save นะคะ save เรื่องของสุขภาพไม่อยากให้เขาติดจากโควิดนะคะ ตอนนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมอากาศมันเป็นอากาศเปิดนะคะ ให้นั่งกินข้าวกันแบบนี้นะคะ นี่คือจุดเสียดายน้องหัวไม่ได้มานะคะ น้องหัวไม่ได้มา อืม อืม เนี่ยมีบริการนะคะ มีบริการปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่น่าเชื่อเนาะโต๊ะออกจะเป็นยี่สิบสามสิบตัวแต่มานั่งซ้ำรอยเดิมกูนะคะ ไม่น่าเชื่อเลย แต่ไอเขาบอกว่าหอยอันเนี้ยถ้าพี่นะพี่จะบอกให้ถ้าพี่ท้องดีนะพี่จะกินหอยเนี่ย
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยหอย หอยหมาล่ะ เขาบอกว่าแพงนะตัวหนึ่งห้าร้อยกว่าบาทนะคะบรรยากาศดีมากนะคะบรรยากาศดีมากนะคะ เนี่ยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวกที่เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งนะคะเนี่ยค่ะนี่ก็เป็นห้องส่วนของห้องครัว แล้วก็โต๊ะ reception อยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ กว้างใหญ่ไพศาลนะคะออกจากกว้างนะคะแล้วก็ดีด้วยนะคะ ร้านอาหารนี้ใกล้ๆกับโรงพยาบาลรามานะคะเพื่อนๆจ๋า
Two thousand years later.
เชื่อว่า私たちもう終わりですね。たくさん食べ物がいっぱい食べました。じゃあまた今度ね、私たちどこ行くところは、じゃあ見ましょうね。今日は私たち、じゃあさよならと言わたいです。じゃあ、Good night สวัสดีครับ また今度です。
สวัสดีครับวันนี้ก็ได้กินอาหารกันแล้วนะครับพี่วันนี้นะครับก็อร่อยมากเลยนะครับพี่ก็อยากให้เรียนเชิญมานะครับที่นี่เลยนะครับพี่ก็จะตรงนี้เลยนะครับก็ มาเรียนเชิญได้เลยครับพี่อาหารอร่อยมากๆเลยนะครับยังไงก็วันนี้ก็สวัสดีแล้วก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ